นะคะในพื้นที่อำเภอเบตงค่ะ เป็นหนึ่งกิจกรรมที่สร้างรายได้กับน้องๆช่วงปิดเทอมด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นักวิ่งทีมชีต้ารันนิ่งจูเนียร์เบตงค่ะ เปิดชีต้าคาร์แคร์ล้างรถหารายได้พิเศษช่วงปิดภาคเรียนนะคะ เก็บเงินซื้ออุปกรณ์การเรียนกีฬา แล้วก็หารายได้เพื่อเดินทางร่วมการแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ที่บ้านเลขที่ สามสิบสาม ถนนสุขยาง อำเภอเบตงจังหวัดยะลา หลังเทศกาลสงกรานต์ก็เข้าสู่โหมดการทำงานค่ะ พบว่าผู้ใช้รถจักรยานยนต์นะคะ ต่างนำรถเข้ามาใช้บริการล้างอัดฉีดที่ชีต้าจูเนียร์คาร์แคร์ล้างสิ่งสกปรกแล้วก็รอยเปื้อน ซึ่งจูเนียร์คาร์แคร์จะมีเจ้าของนะคะเจ้าของรถค่ะ ก็นำรถจักรยานยนต์มาล้างไม่ต่ำกว่าวันละ ห้าถึงสิบ คันด้วยกันค่ะทำให้น้องๆเยาวชนนะคะ ที่เห็นอยู่นี้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นในช่วงปิดเทอมนั่นเองค่ะ นายพันลดพูนทองหรือโค้ชเบิร์ตนะคะ ที่เป็นพี่เลี้ยงชีต้ารันนิ่งจูเนียร์เบตงบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเปิดชีต้าจูเนียร์คาร์แคร์ก็อยากให้เด็กๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อให้เด็กๆค่ะได้มีรายได้ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งนำไปซื้ออุปกรณ์การกีฬาใช้ในการแข่งขันกีฬา และนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียนช่วงเปิดเทอม เพื่อช่วยลดภาระของผู้ปกครองค่ะ โดยชีต้าจูเนียร์คาร์แคร์นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา ภายหลังจากการซ้อมกีฬาช่วงเช้าแล้วนะคะ ก็จะให้เด็กๆกลับไปทำภารกิจส่วนตัวนะคะ จากนั้นก็กลับมาล้างรถ ซึ่งหลังจากเวลา สิบสี่นาฬิกาก็จะให้เด็กกลับไปพักผ่อนเพื่อให้มีกำลังและก็มีแรงในการฝึกซ้อมกีฬาด้วยค่ะ
ค่ะน้องยุสรีบือนานะคะอายุ สิบสอง ปีนะคะก็บอกว่าที่มาล้างรถค่ะ เพื่อหารายได้ซื้ออุปกรณ์กีฬา และหารายได้ในการเดินทางค่ะ เพื่อเข้าร่วมแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย และนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางพระเจ้าพระบรมราชินี ที่จังหวัดปทุมธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ในรุ่นของยุวชนค่ะสำหรับผู้ที่สนใจบริการล้างรถมอเตอร์ไซค์นะคะ สามารถสนับสนุนน้องๆทีมชีต้ารันนิ่งจูเนียร์เบตงได้ สอบถามค่ะ โทร ศูนย์ เก้า หก หก แปด สอง หก ห้า ห้า เจ็ด นะคะ ที่นี่เขามีบริการรับส่งถึงบ้านฟรีอีกด้วยค่ะ